มันจำ อันนี้พอมันอิ่มทุกข์มันก็อยากหาทาง พ้น อดทนไปแล้ว อยากหลุดพ้น พอดีมาพ้อพระพุทธเจ้า ศาสนาของพระพุทธเจ้า มีคำสอนแห่งทางหลุดพ้น ศีลสมาธิปัญญาเพิ่นชี้ไว้ ทานศีลภาวนาเพิ่นชี้ไว้ ทางหลุดพ้น อันนี้เฮาก็อบรมใจ ยอมรับธรรมชาติ ยอมรับความแก่ความเจ็บความตาย ยอมรับความพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดา จริงๆ โลกนี้เป็นโลกชั่วคราว กายนี่ก็เป็นโรงแรมพักชั่วคราว เบิดสัญญาเช่าแล้วก็ไป ไปหาหม่องใหม่อยู่ คันต้นทุนบ่ดีแล้ว ไปอยู่หม่องบ่ดี ต้นทุนดีก็ไปอยู่หม่องดี แต่ไปอยู่ไสก็ทุกข์คือเก่า ไปแก่ไปเจ็บไปตายคือเก่า ไปพลัดพรากคือเก่า อันนี้เบื่อความเกิดความตาย มันก็หันมา เบิ่งจิตเบิ่งใจ ตัดความภาวะพะวง ตัดความยึดมั่นถือมั่นได้พุ้น มันจั่งสิหลุด มันต้องพบวิบากกรรมมากมาย ซะก่อน สอนใจจน เพิ่นฮู้ทาง บ่ว่าแต่ไผ แต่มันก็ถึงเวลา เวลาและวาระของไผของมัน ต้นไม้ใดพร้อมออกดอก ต้นนั้นก็ออกซะก่อน ต้นอื่นบ่ทันพร้อมก็รอไปก่อน จักมื้อหนึ่งมันก็ออกดอก หลุดพ้นไปนำกันเบิด เป็นวัฏจักร เสียใจมื้อนี้ ความเสียใจก็บ่เที่ยง เดี๋ยวก็ดับไป ดีใจก็บ่เที่ยง เดี๋ยวก็ดับไป พอใจบ่พอใจก็บ่เที่ยง เดี๋ยวก็ดับไป เกิดขึ้นวนเวียนอยู่จั่งซี้ พระพุทธเจ้าเพิ่นเบื่อหม่องมันวนเวียนอยู่ ความเกิดความดับนี่ล่ะ มันก็เลยหาทางที่บ่เกิดบ่ดับ มันแม่นหม่องใด หม่องบ่เกิดบ่ดับ นั่งสมาธิละเอียดลงไป ละเอียดลงไป เข้าไปถึงฌาน ความว่างเปล่า ก็ถอนสมาธิออกมาแล้วก็ยัง ความคิดก็ยังวน มีความทุกข์เพราะความคิดอยู่ ก็วนเวียนว่ายเจ็บปวดอยู่ มันก็หาค้นหาค้นหาจนไปพ้อระหว่างกลาง ทางระหว่างกลาง คือทางบ่ยินดีบ่ยินร้ายนั่นเอง หลุดพ้นมา ตรัสรู้ บ่ยึดกายบ่ยึดใจ อยากรู้ หลายก็ ธุดงค์เบิ่ง ตายเบิ่ง เกิดแก่เบิ่ง เจ็บเบิ่ง โอ้ พ้อมาซุแนว บวชเบิ่ง สึกเบิ่ง สึกเบิ่ง บวชเบิ่ง ตัวใดมันเปลี่ยนแปลง ตัวใจก็คือเก่า ก็ตัวคนเก่า ผู้เก่า คันบ่เข้าไปภาวนาก็บ่เห็นความสงบที่แท้จริง คันบ่มีปัญญา ความโง่ก็เลยบ่ดับ ก็เลยวนเวียนอยู่จั่งซั้น บัดนี้พอปัญญามันเกิดมันก็ดับ อยู่จั่งใดก็ได้ บ่เป็นทุกข์ อยู่ไสก็ได้ บ่เป็นทุกข์ แต่กี้มันสิไปอยู่ทางอื่นได้ คิดฮอดบ้าน <laughs> คิดฮอดผีป่าช้า <laughs> คิดฮอดหม่องกินหม่องนอน คิดฮอดหม่องเคยเอาแต่ใจ เคยสำบายใจ เคยเฮ็ดหยังก็เฮ็ด บัดนี้ไปอยู่ไสก็ได้ ไปอยู่นำข้อวัตรปฏิบัติไสก็ได้ เคร่งก็อยู่ได้ บ่เคร่งก็อยู่ได้ สำบาย ก็หลุดพ้น
แต่ว่าสิพ้อส่ำนี้ จักว่าจั่งใดเด้พ่อ
ว้าย
รอดล้มรอดตายคือกันเด้อ
ตาย ตายคืน จับผิดจับถูก เพื่อสุดคน ต้องสู้กันเบิดนั่นล่ะ ไผก็ได้ โลกก็สู้เพราะโลก ธรรมก็สู้เพราะธรรม คนหากินก็สู้เพราะคนหากิน คนหาธรรมก็ต้องสู้เพราะคนหาธรรม มันจึงสิพบสิพ้อ บ่สิพ้อกันง่ายๆ บัดตอนเฮ็ดสิยากยาก ว่า ถ้ายังตลอด